สวัสดีครับผม ก็ผมก็เป็นแฟนคลับใบเฟิร์นนะผมก็วันนี้
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาดูน้องเฟิร์นถ่าย KAZZ Magazine นะผม ที่
ที่ไหนครับ
สวน เสนานิคมครับผม ก็วันนี้เราไปพบกับน้องเฟิร์นแล้วครับผม น้องเฟิร์นมาแล้ว สวัสดีครับวัน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปสวัสดีพี่ๆเขาแป๊บเดียว
ก็ระหว่างที่รอน้องเฟิร์นครับผม เราก็มีเพลงนิดหน่อย เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรครับผม
โชว์สเต็ป
มามา วันนี้เราก็ได้มาที่ชมรมสุขภาพครับผม มันเป็นของหมู่บ้าน หมู่บ้านเสนานิเวศ แล้ววันนี้แฟนคลับเราก็มากันแบบ เยอะแยะมากมายครับผม แล้วในวันนี้เดี๋ยวเราติดตามชมน้องเฟิร์นเดี๋ยวน้องเฟิร์นมาทักทายกัน ตามมาเลยครับผม อันนี้เป็นทีมงานนะผมที่มาถ่าย KAZZ Magazine ให้น้องเฟิร์นนั่นเอง อ่า แล้วส่วน รูปแบบจะออกมาน่ารักแค่ไหนก็คือเมื่อเช้านี้ถ่ายแบบ ปกในประมาณเจ็ดเจ็ดเจ็ดหน้า แล้วก็มีหน้าปกด้วย รับรองว่าสวยแน่นอนติดตามชมและซื้อได้เลยครับผม